อ่ามาจับไปอีกทีนะฮะวันนั้นจับไปไม่หมดนะครับ เดี๋ยวไปปล่อยนะฮะ อันนี้ยังมีอยู่ครับเดี๋ยวเดี๋ยวได้จับอีกนะฮะไปปล่อยครับผม แดดร้อนด้วยนะครับ อ่านะครับมันยังจับวันนั้นจับไม่หมดนะฮะจับไปปล่อยนะฮะไปจับอีกนะครับคราวนี้จับหมดแล้วนะครับปล่อยแม่น้ำปิงอีกตามเคยนะฮะ แม่น้ำไม่เคยแห้งเลยนะครับ ปล่อยตามหนองแต่แถวนี้มันก็แห้งแน่นอนนะฮะเพราะว่าเดือนสี่เดือนห้าแห้งแค่เลยนะครับ ไปนะไปปล่อยกันดีกว่านะครับ อันนี้ไม่ใช่ถังที่ผึ้งนะครับถังที่ผึ้งไม่ไม่เอามาใส่ปลานะฮะ อ่ามาปล่อยปลาครับ รอยนกจิกเป็นแผลหมดเลยนะฮะ อ่าตัวใหญ่โดดไปแล้วครับได้น้ำใหม่นะ อ่าไป อันนี้ไม่ใช่ถังที่ผึ้งนะฮะไม่ใช่นะครับ ไปแล้วครับได้น้ำใหม่ไปริ้วเลยนะฮะ ริมปิงกำแพงเพชรครับ